โอเค เห็นแล้วสบายดีหมู่เพื่อนมื้อนี้มาอยู่กับเกม Guardian Tales แล้วเช่นเคยเนาะกับช่อง Nika คนนั่นเอง ในที่สุดก็สะสมเพชรได้นิดหนึ่งเนาะเพราะว่าใจแตกตั้งแต่ตู้ <laughs> ก่อนหน้านี้โอ้โหโคตรแบบใจแตกไปเลยเนาะ42,000อย่างหน่อยรอบนี้ก็มี 16,000 เนาะและก็ส่วนหนึ่งที่เก็บได้น้อยก็คือไม่ได้เติมรายเดือนนั่นเอง กับตัวละครใหม่ที่เข้ามานั่นเองเนาะคือ จอมทำลายล้างไพมอนนั่นเองเนาะถือว่า ชื่อเอิ้นว่าออไม้ได้บ่นี่แม่งโคตรคือเลยทุกคน
Oh my goodness!
โคตรเหมือนออไม้เลยนี่คุณใช่ไหมออไม้คุง ออไม้ในร่างผู้หญิงเนาะแม่งโคตรแบบเถื่อนมาก กล้ามเป็นมัดโอ้โหใจเกเรมาก และก็อาวุธคู่ใจของ พี่ของเขาคือจอมทำลายล้างดาวเคราะห์นั่นเองเนาะถือว่า ดุดันจริงๆเป็นหมัดเนาะประเภทหมัดกรงเล็บหรือว่าหมัดเอิญหมัดซะ ดูหน้า <laughs> โคตรดูเดือดโอ้ my god ยังหน่อย 1,000 เอ้ย 16,000 นี่จะได้ตัวละครยังหน่อยขอตัวละครซะ อาวุธค่อยว่ากันเนาะ เพราะว่า EP ก่อนแม่ง 40,000 กว่าเพชรไม่ได้ตัวละครหนาตู้เลยยังหน่อย EP นี่ขอ โต้หนาตู้เนาะ เพราะอะไรเรื่อง ชุบ ลุย เราทำอิฐมาเลยเปล่าชุบบอกมาว่ะ ขอสเต็มขาวหน่อยเพื่อน เกมที่เรารัก ชุบ ชุบ อย่างหน่อยกับโบเมนหนึ่งทองเนาะโอเคสกิป โลแรกผ่านไปแล้ว ยังหน่อยขอกล่องขาวให้รุ่นกันมีแฮงเนาะ เอาไหมเอาไหม อย่างหน่อยก็ขอ กล่องขาวลุยโลที่สอง จึง ชึบ ลองใส่ยันกระดาวชึบ ฟึบโอ้โหเฮงหน่อยกว่าเก่าเลยสองห้อง กล่องขาวไปอยู่สายวะหรือว่าดวงเขาไปอยู่กับเกมอื่นแล้ว โอ้ my god โอ้ my กุง ชึบโลที่สามสเต็ม บอมาไอ้เหี้ย เอาจริงดิ ฮึบ ชึบ โอ้โห กล่องทองสี่กล่อง เฮ้ยขอกล่องขาวกล่องหนึ่ง <laughs> พระเจ้า เหลืออีก3โลทุกคน เหลืออีก 8,000 ฮึบ ชึบ โลที่4กับผมมีวีแววเลยครับ ลองลายเซนิกะดูชึบ ชึบ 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 โอ้โห ของขาวไปไหนทุกคน เฮีย เกลือหอบคอนี่กับ ใจแตกเลยนะ อย่านะคอมี่ เฮ้ยยังหน่อยว่ามันเคยมีปาฏิหาริย์แล้ว2โลสุดท้าย ชึบ เอาไหมมาเถอะ ชึบ บอกว่าทุกคนเขาจะเกลืออีกแล้วสินะ ชึบ โอ้ ทองเยอะกะตีอยากได้กองขาวมานี่ โลสุดท้ายทุกคนปาฏิหาริย์จะมีจริงหรือเปล่า ชึบ ปาฏิหาริย์ เฮ้ยทุกคนอย่างหน่อยรุ่นกล่องข้างในขอให้มีกล่องขาว กล่องขาวกล่องขาว ใจแตกแม่งเลยจุ๊บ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  ซึบ ฮึบ เชีย จริงดิเอาไหมกูใจดำขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหเกินไปนะ เอาล่ะเป็นอะไรเนาะทุกคนถือว่า EP นี้กับเกลือตามเคยอีกแล้ว EP ก่อนซูมิเละกับเจ็บนักเลยเนาะมา EP นี้กะ บ่มีวี่แววกล่องขาวเลยเป็นอะไรก็ฝากติดตามช่องของเขาเด้อกดไลค์กด Subscribe กันเน่เป็นกำลังใจให้กันสุ่มกาชาของทุกเกมอยากให้ลิงเกมไหน
思い出が悲しいことだったとしても、
กดติดตามมาได้เลยเนาะ
信じて進んでいくんだ。
แล้วเจอกันบาย
寂しさを知ってしまって
เกือบลืม ขอขอบคุณ 123 Subscribe นะครับทุกคน
くじけそうになっても、
อยากให้เราไปเกลือเกมอะไร
あなたのおかげで
อยากเล่นเกมอะไร คอมเมนต์ได้เลยนะ
思い出して
แล้วเจอกันนะครับบาย
強くなれるんだ。一人じゃないって、あなたのおかげで。ありがとう。
I can never find the right way to tell you. Have you noticed I've been gone? 'Cause I left behind the That you made me, but I will carry it along. And it's a long way forward, so trust in me. I'll give them shelter.